ธนู ครึ่งปีนี้ คุณจะได้ดูใจกับใครบางคนที่เข้ามานะคะ อ่า รักมาจากสายงานได้นะ เป็นครึ่งปีที่ คุณจะมีในเรื่องของความ เสน่ห์ หรือ เอ่อ ไปแอบชอบใครหรือใครมาแอบชอบคุณนะคะ ในครึ่งปีนี้นะ ส่วนในบางท่าน ทุกข์เพราะรัก จะเริ่มต้นกับใคร ต้องใช้เวลาเลยค่ะนะคะ คุณอาจจะต้องเป็นคนที่พิถีพิถันพิจารณาไตร่ตรองมากขึ้นกว่าเดิมสักหน่อย เพราะว่าคุณอาจจะผิดพลาดจากอดีตมานะคะ ตรงนี้ส่วนบางเคสนะคะ มีคนเข้ามาเป็นเสน่ห์เนื้อหอมจริงๆ แต่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณก็ยังไม่ได้ชัดเจนซะทีเดียว หรือเป็นการคบคุยกัน คบคุยกันในเชิงที่ว่า เอ่อ หนึ่งไม่ชัดเจนด้วย สอง คบคุยกันที่แบบว่ายังไม่มีสถานะได้ หรือยังแบบว่ายังไม่ต้องมามีเงื่อนไขกันและกัน ฉันต้องการเป็นตัวของตัวเองก่อนแบบนั้นก็ได้ เพราะว่าบางท่านบอกแล้วว่ามีปัญหาความรักมานะคะ ชาวธนู ส่วนในบางท่านนะคะ คุณจะได้พบจากการเดินทาง ได้พบมาจากสายงาน ได้พบมาจากการติดต่อเจรจาการงาน ต่างๆนานา ทางเลือกใหม่ ความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ บางท่านจะรู้สึกได้เลยว่าคนคนนี้ทำไมเหมือนเคยผูกพันกัน ทำไมเราเคยสื่อสารกัน ทำไมเราเคยโต้ตอบกัน ทำไมเราเคยเจอกัน อะไรอย่างนั้นความรู้สึกของคุณจะเป็นแบบนั้น นะคะ ยกเว้นจากบางเคสจะไม่ยอมเปิดใจเลยนะ บางเคสมีคนเข้ามาก็จริงค่ะ แต่คุณก็ต้องการเลือกอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ในครึ่งปีนี้ โอ้ ดูดูกันไปค่ะ ดูดูกันไปนะคะ ดูไปดูมาความรักครั้งนี้จะมี เขาเรียกว่าจะผลิดอกออกผล เขาหมายถึงว่าความรักครั้งนี้มันจะมีความชัดเจนในอนาคตวันข้างหน้า แต่ต้องใช้ระยะเวลาดู ของชาวธนูนะคะ หรือคนที่เข้าหาคุณก็ได้ เขาก็ใช้เวลาระยะเวลาดูได้ แต่ความรักมันจะมีการพัฒนาต่อกันนะคะ เป็น เป็นเชิงในสักเข้ามาอุปถัมภ์ส่งเสริมได้ และบางท่านจะโชคดีจงตรงที่ว่าอาจจะได้พบรักทางไกลนะคะ อาจจะได้พบรักต่างถิ่นแดนไกลได้ พบรักมาจากการเปลี่ยนงานย้ายงานออกงานไปเริ่มงานใหม่ได้ ได้ทั้งนั้นนะคะ ตรงนี้ ต้องเวลาเท่านั้นเอง เว